อุ๊ยได้เวลาอาบน้ำแล้วนี่ นี่เธอจะไปไหนไม่ทราบขอโทษนะยาได้เวลาอาบน้ำของฉันแล้วล่ะไม่ฉันมาก่อนนะเว้ยไม่ฉันมาก่อนสวัสดีจ้าได้เวลาของไฟแล้วล่ะเฮ้ยฉันจะสติแตกแล้วนะเว้ย เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยพาฉันมาทำไมฉันก็อยากจะอาบน้ำ นี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า นี่มาภูเขาไฟเหรอเออจริงว่ะดีมากเลยยายไฟ เฮ้ยนี่เธออย่ามาจับเดี๋ยวก็นิ้วพองมาโทษฉันเอง ส่วนฉันเองก็ต้องมีอะไรที่ว้าวเหมือนเพื่อนๆบ้างเอาอะไรดีวะอ๋อ ต้องสร้างแบบนี้นี่ยังไงล่ะ โอ้โหแม่เจ้ายายลมเฮ้ยเธอดูแบบนี้แล้วก็อิจฉาจะยอมไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอะใส่ถ่านซะหน่อยเฮ้ยไม่รู้จะหนักไปไหนนะเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเราจะใช้พลังดีวะ1 2และ3โอ้โหใส่ไปเยอะๆเลยแล้วก็ต้องจุดไฟซะด้วย <laughs> เฮ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ ทีนี้ก็ไปแช่อ่างอาบน้ำได้ อุ๊ย <laughs> มีเปลวไฟเหลือด้วยมาไปเร็วเข้าโอ้โหหรูเจ๋งไปเลย แล้วตรงนี้ก็ไปอยู่ตรงนั้นไปโหยงานดีโหงานดีอ่ะมาถ่ายเซลฟี่กันหน่อยเด้อ ส่วนของฉันก็ต้องสวยกว่ายายนั่นได้เวลาเสกเวทมนต์ฮะ หุย งานดีเนาะ เดี๋ยวฉันต้องเจาะรูซะละ เจาะรูก็ดีแต่ว่าใช้อันนี้ดีไหม โอ้โหมาเป็นน้ำตกเลยดีมากทีนี้ก็ตาฉันละนะโอ้ มันลึกก็เกยอ้าวอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยไม่มีเวทมนต์นี่เวะ นี่มาสิวะมาสิ ฮะโช ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยสวยจังเลยมุมเนี้ยใช่ตรงเนี้ยก็สวยเอ้ยใช้แรงงานก็ได้วะ เดี๋ยวฉันจะปูหญ้าซะก่อน อ่ะเสร็จเรียบร้อย มา ต่อไปก็ขุดหลุมเลย ฮะยายนั่นทำอะไรอ่ะ ก็ปลูกต้นไม้ยังไงล่ะนี่เธอช่วยฉันหน่อยสิ ฮะให้ฉันทำอะไรนะ <laughs> ขอบใจ ดีมากเลยอ่ะ ทีนี้แหละนอนแช่อ่าง
Wow!
โอ้โหสุดยอดว่ะแก เอาวางไว้ตรงนี้ งั้นฉันจะเปลี่ยนให้แกกลายเป็นสบู่ หุยหอมชะมัดเลยอ่ะ ฮะ โอ้โหโฟมเยอะมากเฮ้ยฉันเองก็อยากได้ว่ะ นี่ขอยืมหน่อยนะเฮ้ยฉันเองก็ขอด้วยเอาไปสิ เฮ้ยฉันขอด้วยคนขอบใจนะ เอาล่ะได้มาดอกหนึ่งละ เฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย โถเอ้ยน่าสงสาร ฮะกลายเป็นพลาสติกเฉย โถเอ้ยจิ๊บจ่อยนะดู งานโปรก็ทำกันแบบนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่เธอทำบ้าอะไรอ่ะ เฮ้อเอาเฮ้ย ดอกไม้จะไปไหนอ่ะฉันไม่รู้ นี่ทุกคนแล้วดอกไม้จะหายไปไหนยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะเพียวเพียวเพียวไม่รู้ฉีดอะไรเอ้าได้ดอกบัวเฉยเจ๋งไปเลย ยิงเพิ่ม เผื่อแผ่เฮ้ยนี่เธอหลอกชาวบ้านดีไหมเอาได้สิ เฮ้ย นี่เธอทำได้ไงอ่ะเฮ้ยอย่าจับเฉียวนะนี่มันของฉันโอเคเฮ้ยในที่สุดก็ได้เวลาอาบน้ำแล้วล่ะก้อนเมฆจ๋ามานี่มาขอบใจ โอ้ยโอ้ยแสบตามากอ๋อได้ มาเลยจัดมาเลย นี่ยายอากาศเธอลืมอะไรไปเปล่า เออจริงด้วย
Okay.
ขอบใจนะยะ ฮะเฮ้ยฝนไม่ตกแล้วเหรอปะโถเมฆฝนก็หายไปแล้วอ่ะเฮ้ยโถ่ไม่ได้ผลน่ะปลาจ๋ามานี่มาเออใช่เลย ดีจังเอ้าปะไปว่ายน้ำเฮ้ยฉันเองก็อยากเลี้ยงปลาอ่ะงั้นเดี๋ยวขอตกปลาก่อนนะมานี่เร็วเข้า โธ่เฮ้ยอย่างนี้ไม่ดูตัวเองเลยอ่ะ ฮะยี่ฉันได้อะไรมาวันนี้เธอจะบ้าเหรอเอาปลาของฉันไปไม่ได้นะยะเออรู้แล้วนะ แล้วอย่างนั้นทำอะไรอ่ะพออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะก็ต้องมาเช็ดตัวให้แห้งเดี๋ยวก็เป็นเชื้อราอย่างนั้นเหรอแล้วอย่างนั้นเหรอหุยนุ่มจังเลยอ่ะเออฉันเองก็มีเยอะ โอ้โห โถเอ้ยแล้วฉันจะทำตัวให้แห้งยังไงดีวะเนี่ยอ๋อรู้แล้วรู้แล้วแบบนี้ต้องเป่าผมให้แห้งแม่เจ้าเปลวไฟแรงมาก เออสวยจัง <laughs> ดอกไม้เยอะแบบนี้น่าระบานมากและฉันก็จะใส่ดอกไม้ให้ทั่วไปเลยคือคนมันบ้าดอกไม้อะนะช่วยไม่ได้ รู้สึกว่าหน้าเบาละมาเติมหน้าซะหน่อยดิ ไม่เอาอะแบบนี้ไม่ได้ผลปะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปิดกระจกซะหน่อยอ่าฮะ ทีนี้ก็ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว เฮ้ยนี่เธอไปสิ ฉันเองก็อยากจะแต่งหน้าเหมือนกันเฮ้ยเธอไปเลยเธอไป เฮ้ยไปสิเว้ยแกนั่นแหละแกเฮ้ยอะไรวะ นี่ทำอะไรกันเนี่ยฉันไม่เข้าใจ นี่เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยสิว่าใครแต่งหน้าที่สวยกว่ากันเออใช่คอมเมนต์เลย โอ้ยซักผ้ามาเป็นเดือนแล้วยังไม่แห้งอีกโอ้ย นี่เธอทำอะไร นี่เธอช่วยเป่าให้ฉันหน่อยได้ไหมฮะอ๋อได้อ่ะมาสิ โอ้โหขี้ปากเธอนี่เหม็นมากฉันได้อันนี้ส่งไปด้วยแต่กลิ่นแรงแรงแต่จะว่าไปแล้วนะเราจะเอาแขวนไว้ไหนดีเธอ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะงั้นเราก็มาทำที่แขวนกันเลยดีกว่านี่ยังไงเล่าแขวนผ้า ว้าวมีอ่างเป็นของตัวเองเนี่ยรู้สึกดีจังเลย <laughs> ใช่ไม่เหมือนใครดี เฮ้ยนี่พวกแกมาทำอะไรเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยไม่คนรอเข้าห้องน้ำเป็นเดือนแล้วเนี่ยอุ๊ย เฮ้ยก็ได้ ไปก็ได้วะ นี่เธอฉันรู้แล้วว่าเราจะอพยพไปที่ไหน ไปเร็วเข้า นี่เธอฉันว่าเราต้องไปทางนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นต่างหากแล้ว
ไม่ ตรงไปสิ เฮ้ยมาถึงแล้วยังไม่ได้เดินเลย
Wow.
แล้วยังไงต่องั้นเราก็มาเสกเวทมนต์กันเลยดีไหม เออได้เสกเวทมนต์เนี่ย เปิดเลยเปิดเลยแม่เจ้าอัญมณีล้ำค่าเฮ้ยนี่มันของฉันแต่ละคนเนี่ยจะได้อัญมณีคนละสี
Ah. Wow.
นี่เธอจ๋าอย่าแตะสีเขียวไหมฉันแน่อ๋อเออได้
Oh. Huh? Whoa. Ah.
แม่เจ้าพอแตะอัญมณีทีไรพลังใหม่ก็ออกมาทุกเกเลยอ่ะนี่ตาฉันแล้วอ๋องั้นเธอก็เอาเพชรไปแล้วกัน
Wow. Ah. Mm-hmm. Ah. Oh.
ไหนขอลองดูหน่อยสิ
Oh, wow.
เฮ้ยฉันเองก็อยากได้ว่ะของเธอจะได้สบาย นี่แล้วเธอได้อะไรนะเฮ้ยอะไรวะฉันได้ถ่านนะลองดูก่อนไหมล่ะ
Hmm.
ก็ได้วะ เฮ้ยร้อนมันร้อนนะ นี่ฉันว่าเธอจะต้องไปหาหมอแล้วนะหมอ
ไม่เอาฉันไม่ชอบ
เธออย่าบังคับฉันสิไปให้หมอจัดการมันเลย จะได้ออกมาเป็นผู้เป็นคนสักที คุณหมอ ดิฉันขอโทษค่ะ
ออกไปเลยชิวฉันน่ะเบื่อจริงๆพวกแปลงร่างมีเวทมนต์เนี่ย
ต้องเชื่อฉันนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะดูสิเธอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะช่วยกันโอเค หนังสือเรื่องนี้มันสนุกดีจริงๆเลยนี่เธอ
Huh?
ช่วยรดน้ำให้หน่อยสิ อุ๊ยขอบใจนะเธอไม่เป็นไร อะไรอีกอะช่วงนี้ช็อตนะเธอ <laughs> ขอหน่อยสิโอ้ยเธอเนี่ยใจดีมาก โอ้ยอ่านหนังสือไม่ได้เลยเนี่ยนี่เธอ คือดอกไม้เนี่ยมันจะเหี่ยวแล้วขอน้ำหน่อยนี่เธอขออยู่ได้ ฉันรู้แล้วว่าเธอต้องใช้อะไร นี่ยังไงเล่า ทีเนี้ยน้ำของเธอก็จะไม่หมดแล้วนะ
Ah.
เฮ้ยดีจังเลยอะ โหดูดีมากเลยขอใช้หน่อยดิ ก็ได้แต่ว่าต้องจ่ายเงินมาก่อน
Ah.
แหมเรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหาโอ้ยงานดีจังเฮ้ยรวยแล้วเรา
Ah.
นี่แกมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยฉันรำคาญแล้วนะเฮ้ยออกไปเลยไปไปเชี่ยว ติดใบไม้ซะหน่อยเดี๋ยวมันก็สวยเองนั่นแหละนะเฮ้ยงานดีอ่ะ
Oh.
เฮ้ยดีจัง นี่เธอหลบไปสิ
Wow.
โอ้โหดีมากเลยอ่ะนี่เธอฉันขอนั่งหน่อยสิอ๋อได้ เฮ้ย ดูดีมากเลยเนาะ อุ้ย นี่เธอขอนั่งด้วยคนเฮ้ยดีจัง เฮ้ยทำไมมันร้อนแบบนี้วะเนี่ย อันนี้เธอซื้ออันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยอ๋อแล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะขอซื้ออันนี้อันนี้อ๋อแล้วก็อันนี้ด้วย ไม่ทราบว่าจะจ่ายทางไหนดีครับจ่ายด้วยเพชรค่ะ
Ah.
นี่ยังไงเล่า
โอ้โหงานอะไรเนี่ยดูดีมากเลยนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะยังไงก็ไว้เจอกันเด้อ
อ๋อสาวๆอัญมณีอย่างนั้นเหรอดีเลย อยู่นี่นี่เอง เอาละฉันขอพาเธอไปด้วยละนะ
เอาแล้วนี่ใครอ่ะ เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยเอาคืนไปเลยหน้าฉันใหม่หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
Hmm.
เฮ้ยนอนมุมไหนก็ไม่สบายตัวเลยเนี่ย ทำอะไรดีอ่ะเอ๊ะใหญ่น่านอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเอง
Huh?
ฉันนอนไม่หลับอ่ะ
Whoa.
หลับก็ได้วะ ฝันดีนะเธอเฮ้ยแล้วจะไปไหนล่ะนั่นนะฮะนี่เธอใจเย็นก่อนนี่ใหญ่เนี่ยกำลังหลับเลยเบาๆหน่อยสิอ๋อรู้แล้ว ดีละทั้งสองคนน่ะหลับฝันดี อ้าวเฮ้ยน้ำ นี่แกจะเปิดเพลงทำไมตอนนี้เนี่ย ได้เวลานอนแล้ว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา ดี ฝันดีนะจ๊ะ อ้าวทุกคนหลับแล้วงั้นก็ได้เวลาของฉันล่ะ อะไรวะเนี่ยเช้าแล้วเหรอยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ
Oh.
นี่ดูสิฉันจะใส่เจ้านี่ลงไปในน้ำอ่าฮะเรียบร้อย ได้ค็อกเทลสูตรน้ำเฮโบบอยสีเขียว
Wow.
หุยแบบนี้ก็ได้เหรอขอลองบ้างสิ
Mm-hmm.
เห็นไหมได้เหมือนกันเลย งั้นก็ตาฉัน งั้นก็ใส่ทับทิมลงไป เฮ้ยดูดีมากเลยอ่ะ เอาแล้วเธออ่ะลองดูสิ ลองก็ได้ฉันมีเพชร <laughs> ลงไปเลยนะ ไม่เห็นเปลี่ยนสีเลยมันใสอยู่แล้ว <laughs> กินน้ำอย่างเดียวก็ได้วะเฮ้ยเธออะไรอ่ะ ขอซดแล้วนะ เฮ้ยเธอดูดีปะอร่อยมากเลย เฮ้ยแล้วของฉันอ่ะนี่เธอใครกินเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าใครแอบดื่มไม่รู้นะฉันเองก็ไม่รู้นี่เธออ้าปากสิไม่เอาอ่ะอ้าปากก็ได้วะ เธอเองเหรอโถ่เอ้ยฉันดื่มของเธอก็ได้ ดื่มไปเลยฉันเบื่อแล้ว
Mm? Hmm.
ทำไมน้ำไม่ออกล่ะเนี่ยเป็นอะไรอ่ะนี่เธอ
Oh. Me? Okay.
คือถ่ายรูปไว้หน่อยจะได้มะ เอาได้ อะยิ้มนะ เฮ้ย ดูดีมากเลยอ่ะเธอดูสวยเป้าสวยสิสวยฉันเองก็อยากจะถ่ายแบบนี้บ้างอ่ะอ๋อได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิอ่ะมองนะมอง ใช่โพสเลย เฮ้ยดูดีอ่ะ คนต่อไป ตาเธอแล้ว เฮ้ยดูดีมากเฮ้ยดูดีมากขอถ่ายรูปกันสี่คนเลยแล้วกันนะเธอดูสิดูดีเป้า เรียบร้อย เฮ้ยนี่เธอ ลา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 อารมณ์ดีจังเลยเว้ยวันนี้เฮ้ยเสียทรงหมดผมฉันเนี่ยนี่ไฟเธอทำอะไรกันฉันก็กำลังจะกินซูชิยังไงแล้ว ขอยืมหน่อยนะ เราจะใช้ดินเบาอะแล้วก็เวทมนต์จากนั้นก็ปั้นให้เป็นรูปต่างๆระบายให้สวยงามด้วยสีอะคริลิกจากนั้นก็ตกแต่งด้วยมอสแล้วก็อัญมณี นี่ยังไงล่ะ โอ้ยแม่เจ้าสวยเวอร์
Mm?
แล้วตะเกียบฉันเป็นอะไรวะเนี่ยนี่เธอเห็นตะเกียบฉันปะ ฮะ เปล่า อะไรวะ
Hmm.
ได้เวลาเสกเวทมนต์ โหแม่เจ้าได้ของมาแล้วจ้าโอ้ยดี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 ส่วนฉันน่ะจะทำเป็นสร้อยคอ เฮ้ยสร้อยสวยๆแบบนี้ดูดีจังเลย ได้เวลาโชว์เหนือเย้ย
Huh?
ออกมาเป็นแป้ง แป้งเฉยๆเลยเนี่ยนะ ลองใหม่เฮ้อ เฮ้ยเชอรี่ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้ดีๆทีเธอ ช็อกโกแลตจะเอามาทำเผือกอะไร
Huh?
โอ้เธอเนี่ยน่าสงสารจริงๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเราเอาทุกอย่างมารวมกันล่ะ นี่ไงเป็นพายเชอรี่ เฮ้ยดูสิน่ากินจุงเมย
Oh.
นี่เธอขอกินหน่อยดีนะ ใช่ ถือไว้นานแบบนี้เดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยหรอกแลกไหมล่ะฉันขอไข่มุกเธออ๋อได้เอาไปเลยจ้ะ ขอบใจนะ <laughs> ทีนี้ฉันก็มีของตกแต่งแล้วอุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมาก ในที่สุดพลังของฉันก็มีประโยชน์สักที ง่วงนอนแล้วสิ ใช่ ฝันดีนะทุกคน
Huh?
เฮ้ยไม่ เราน่ะจะต้องมีหมอนใหญ่ๆ ใช่ก็ได้ งั้นเราก็ใช้พลังกันเลย เราเนี่ยจะใช้ผ้าหลากสีแบบนี้เย็บให้เป็นหมอน แล้วก็ใส่นุ่นเข้าไป <laughs> หมอนได้แล้ว
Wow.
โอ้สบายมากเลย งั้นเราก็มาถ่ายเซลฟี่กัน
Huh?
เฮ้ยสาวๆดูสินั่นมันอะไรอ่ะ โอ้แม่เจ้า นี่มันห้องอะไรอ่ะเฮ้ยเธอเดี๋ยวเธอจะบ้าเหรออยู่ดีๆจะกระโดดเข้าไปได้ยังไงเฮ้ยเจ๋งเฮ้ยนี่เธอเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยว นี่เธอจะไปไหนอ่ะเอ้าเข้าไปซะแล้วย่า เฮ้ยฉันเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหแม่เจ้านี่มันโลกแห่งอะไรวะเนี่ยธรรมชาติเหรอเฮ้ยที่เนี่ยจะเป็นห้องลับของเรา เฮ้ยพวกเธอประตูมิติมันหายไปแล้วเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเราจะออกไปยังไงวะเนี่ย
Huh? Huh?
อ้าวแล้วยายแอชลี่มันไปไหนอะยายนั่นโอ้โหมันจะบันเทิงเกินไปแล้วนะ เฮ้ยฉันชอบห้องเนี้ยชอบมากเลยเอ้ยใหญ่มาก เย้ ดอกไม้บานจ้ะเฮ้ยเธอเองเป็นแคคตัสเหรออย่ามาจับฉันนะเว้ยนี่สาวๆฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันมีพลัง เฮ้ยมีจริงๆด้วยอ่ะ
Wow.
อุ๊ยแอชลี่ดีจังเลยนี่เธอทำได้ไงวะฉันก็ไม่รู้จับตาดูนะโอ้มันแล้วก็เคยแม่เจ้าได้เก้าอี้ลอยฟ้ามาด้วยเฮ้ยฉันชอบอ่ะใช่ไหมเลยยะ
โห
และนี่ก็เป็นบัลลังก์ของฉันเองไม่
Ouch.
คนนอกนะห้ามเข้าไปซะไป โถอะไรอ่ะ นี่เธอฉันจองมุมนี้แล้วนะยะโอเคงั้นฉันจะเอาตรงนี้ก็ได้ ฉันว่านะผนังนี่มันดูเศร้าอ่ะงั้นเราก็ต้องย้อมสีไปเร็วเข้าสีเนี้ยจะต้องสวยอย่างแน่นอนเลย โอ้ดีจัง ห้องของฉันดูดีมากเลยอ่ะนี่เธอดูนี่ซะก่อนสวยเลยใช่ปะเหมือนทะเลทรายอ่ะเหมาะกับแคคตัสอย่างฉันอ๋อรู้แล้ว
Hmm.
ได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนพื้น
Wow.
เขียวจังเลย สวยมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ โอ้โหแม่เจ้า เฮ้ย อะไรติดหัวฉันวะเนี่ย โอ้ เจ๋งเป็นบ้า แอชลีย์ นี่ไงใส่แบบนี้ เอาเฮ้ยมันเล็กเกินไปเหรอเนี่ย นี่เธอมีสเปรย์ก็ดีแล้วขอฉีดน้ำหน่อย ว้าวสวยจังเลยเอาไงทวันมานี่มาแม่สวยจริงๆ เฮ้ยของมันสวยกว่าฉันก็ต้องตกแต่งให้มันสวยยิ่งขึ้นฮะเจ้านี่เหรอ
Huh?
โอเคค้อนเหรออะไรวะ
<sighs>
เฮ้ยเสกอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันทำเอง เอาละเสร็จเรียบร้อยทีนี้ฐานก็โอเคแล้วไหมแต่ว่ายังขาดอะไรไปอ่ะ นี่เธอคือช่วยปลูกหญ้าให้ฉันหน่อยสินะ ได้ นี่ไง โอ้ยขอบใจนะ โอ้โหแม่เจ้ามันสีเขียวเขียวจริงๆนี่เธอฉันขอไม้เธอหน่อยได้ปะ อ๋อได้เอาไปเดะ เฮ้ยโถเอ้ยไม่ได้เรื่องเลย นี่เธอลองใส่เจ้านี่ดูดิอันนี้อ่ะ ขอบใจจ้า แล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้
Whew.
เฮ้ยแม่เจ้าสวยจุงเบย แต่ว่ายังเหลืออะไรนะ
Hmm.
อ๋อรู้แล้วงั้นเราจะต้องปลูกต้นแอปเปิล อ๋อเมล็ดพันธุ์ ว้าว CG แบบนี้ฉันชอบ เฮ้ยขึ้นไม่ได้เลยดอกไม้ ดอกไม้อยู่ทุกที่เลยฉันชอบ โอ้ยสติสตังค์มันไม่มีแล้วมั้งใหญ่เนี่ย ดอกไม้ดีไหมเธอไปไกลๆเลย ดอกไม้ โอ้ยนี่เธอจะมาดอกไม้อะไรแถวนี้ไปไกลๆเลย ยีรำคาญแบบนี้เราจะต้องกั้นที่ไม่ให้มันเข้ามาได้ เอ้ยทำไมมีรั้วล่ะก็สัมภเวสีเข้ามาไม่ได้นะจ๊ะอันนี้รั้วศักดิ์สิทธิ์ไปสไปเข้าก็ได้วะ หุยรั้วเหรอ เจ๋งไปเลย อย่าบอกยายแคคตัสมันนะ ไงดอกไม้แกเข้ามาทำอะไรเนี่ยแล้วรั้วฉันล่ะเฮ้ยแล้วแกเอาไปทำอะไรอ่ะเอ้าก็ฉันเอามาเป็นบันไดไง
นี่แกไม่เห็นเหรอว่าฉันรำคาญยายดอกไม้บ้า
เออนะเออนะใจเย็นก่อนนะดูดิเหรอ
แคคตัสทำไมมีเยอะจังเลย
เออขอบใจนะสเตฟานีฉันยกโทษให้เธอก็ได้
เฮ้ยทำตัวไม่ถูกไปละ
โอ้แม่เจ้าแคคตัสสวยจุงเบยแต่ว่าเราจะใส่อะไรเพิ่มเติมดีนะอ๋อรู้แล้ว เอาละใส่ไปเลย แล้วก็เปิดไฟ โอ้ยสบาย คือมันสบายเกินไปปะเธอเฮ้ยแถวนี้มันไม่สบายเลยมันร้อนโคตรอ่ะ
โอ้ยนี่เธอเฮ้ยฉันจะสุกอยู่แล้ว นี่เป็นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊จะว่าไปแล้วอ๋อรู้ละ บ้านเราก็ต้องมีไฟอ่ะนะ
อะไรเธออิจฉาละสิมิวะ
ปะโถเอ้ยจะอิจฉาทำไมฉันเองก็มีไฟอ่ะสวยจังเบย แอชลีย์เธอดูไฟฉันสิ เอ๊ะทำอะไรต่อดีนะ
ดอกไม้อีกแล้ว
สวยจังเลย
ดอกไม้
แอชลีย์ ขอยืมหน่อยสิ แบบนี้แหละสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะโอ๊ยหัวฉัน
ดีแก เดี๋ยวโดนดี
อุ๊ยโทษทีนะจ๊ะแอชลีย์ โอ๊ยทำไมมันแข็งแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ยโถ่ยท่าไหนก็ไม่สบายอันนี้ก็ไม่สบายเฮ้ยฉันโกรธแล้วนะ
โอ้เธอเป็นอะไรนะ
นี่เราควรช่วยเขาเนอะ
อ๋อเออได้
มาเสกเวทมนต์กันเลย เฮ้ยนุ่มจังไปอ่ะ
ทีนี้ทะเลทรายของเธอก็นุ่มนิ่มแล้วล่ะ
เฮ้ยขอบใจนะจ๊ะพวกเธอฉันน่ะปลื้มมากเลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้วเธอเองก็เบ่งบานดอกไม้ออกมาด้วยเหรอ
เฮ้ยฉันชอบมากเลยขอบใจนะ
เฮ้ยพี่น้องเราเนี่ยมีแต่พื้นสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าของฉันทำไมมันดูตื้นๆแบบนี้ฟนนี้อ๋อรู้แล้ว สวยเลย
ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า
จงไปซะดอกไม้แสนสวย ว้าวสระเนี่ยสวยจังเลย ฉันชอบอะ นี่ว่าไงสวยมะ นี่ทุกคนดูนี่สิห้องของพวกเราเนี่ยสวยมากเลย
ใช่ฉันชอบห้องแคคตัสอะ แล้วของเธอก็สวยนะ เฮ้ยประตูมิติเปิดแล้วไปเร็วเข้า
แต่ว่าฉันยังไม่อยากไปอ่ะ โอ้ยไปก็ได้วะ